สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมตัวต้อนรับเปิดเทอม วันนี้มาแชร์เพลงที่ใช้ร้องกับเด็กๆในกิจวัตรประจำวันค่ะ เราเริ่มต้นวันด้วยเพลงสวัสดีกันดีกว่าค่ะ สวัสดี สวัสดีเธอจ้า วันนี้เรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีเธอจ้า วันนี้เรามาพบกัน สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อันนี้เป็นสามเพลงรวดเลยนะคะ คือปกติเราจะร้องทั้งสามเพลงติดกัน หรือไม่ก็เลือก หนึ่งถึงสอง เพลงค่ะ ต่อไปก็คือเพลงที่ร้องตอนเด็กๆดื่มนม ก็จะเป็น It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk ปกติเพลงดื่มนมเราจะตีกลองด้วย เดี๋ยวจะลองตีกลองพร้อมกับร้องเพลงให้ดูค่ะ จริงๆกลองไม่ได้ตีซับซ้อนนะคะ แค่ตึงตึงตึกแค่นี้เลยจังหวะเดียวค่ะ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะ It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk แล้วพอจบเพลงนี้นะคะ เราก็จะมีเพลงต่ออีก เดี๋ยวจะลองร้องพร้อมกลองเลยนะ It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk It's time to drink your milk It's time to drink your milk Hi ho the daddy oh It's time to drink your milk ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ดื่มนมนั้นดีหนักหนาช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มนมทุกวันช่วยให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเบ่งดื่มนมแก้วโต คุณครูก็รักใครๆก็ชมแก้มป่องตากลมเพราะดื่มนมแก้วโต หรือว่าถ้าใครมีช่วงที่ให้เด็กดื่มน้ำนะคะ จะร้องเพลงนี้ด้วยก็ได้เหมือนกัน เปลี่ยนจากคำว่านม เป็นคำว่าน้ำค่ะ ก็คือดื่มดื่มดื่มเหล้ามาดื่มดื่มน้ำกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มน้ำเยอะๆร่างกายแข็งแรง ดื่มน้ำนั้นดีหนักหนาช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มน้ำทุกวันช่วยให้ตัวฉันทั้งสวยทั้งโก้ ใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเบ่งดื่มน้ำกระติกโต คุณครูก็รักใครๆก็ชมแก้มป่องตากลมเพราะดื่มน้ำกระติกโต แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เวลาที่เราจะเรียกให้เด็กๆมานั่งที่วงกลมก่อนเริ่มกิจกรรมค่ะ เราก็จะร้องเพลงนี้ เหมาะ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  นั่งตรงไหนล่ะถึงจะเหมาะ เหมาะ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  นั่งที่ตึ๊ดตึ๊ดสิถึงจะเหมาะ ตึ๊ดตึ๊ดตรงที่เป็นตึ๊ดตึ๊ดก็คือ ก็ให้ทุกคนเติมเข้าไปอย่างเช่น อย่างเราเป็นรูปสายรุ้งที่เป็นวงกลมที่เด็กๆนั่งแล้วก็จะบอกนั่งที่สายรุ้งสิถึงจะเหมาะ หรือถ้าใครนั่งเก้าอี้ก็นั่งที่เก้าอี้สิถึงจะเหมาะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดให้เด็กนั่งเฉยๆ ปกติเราจะใช้คำว่านั่งให้หลังตรงสิถึงจะเหมาะ เด็กก็จะมานั่งล้อมกันเป็นวงกลมนะคะ ทีนี้เพลงสุดท้ายก็คือเพลงที่ เราร้องตอนก่อนจะกลับบ้านนะ ก็คือเพลง บายบาย นั่นเอง เพลงนี้นะเราก็จะร้องโดเรมีฟาซอน ซอนลาซีลาซอน ซอนลาทีโด วันนี้หมดเวลาบายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้ม พบเจอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือบายบาย บายบายค่ะทุกคนหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้แชร์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย ถ้าเกิดว่าเรามีเพลงหรือว่ามีไอเดียการเก็บเด็กอื่นๆนะคะ ก็จะเอามาแชร์กันค่ะ